แบร์กิลวันนี้มันจะพ้นภัยทั่วโลกอีกครั้งอันนี้ผมอยู่ขึ้นหลังที่เอเวอเรสต์ครับ นี่ครับภูเขาเอเวอเรสต์ของเรา ไปกันเลย โอเค เราขึ้นมาที่ใหม่แล้วครับ เสียงหมีคำแรมครับมันหื่นกัน คุณอาจจะเห็นผมใส่เสื้อตัวเดิมนะครับเพราะว่าผมไทยวันเดียวกัน ครับแต่ต้องขึ้นอีกสูงไกล เยอะมากเลยครับ นะครับ ผมไม่ผมอาจจะเจอยุงกัดใจก็ได้ครับวันนี้ แง้มเต็มเลย ไอ้ สูงมากเลยครับสูงมากเลยสูงมากมาก ขึ้นมาแล้วครับทุกคน ผมเป็นศิษย์เก่าเอเวอเรสต์ โอเคครับขึ้นมาเลยแต่กล้อง ผมขึ้นทางเอเวอเรสต์ได้ผมเก่งมากเลย
แล้วก็ไปมาหิน
ประเทศไทยประเทศไทย
เขาไปเออมาหินนะมาหิน
โอเคครับบะหินครับบะหินก็บะหินครับ ผมไม่นะครับผมต้องเจอยุงครับนี่ตัวหนึ่งครับโอ้โอ้โอ้
แล้วคุณไม่ใส่เสื้อแขนยาวมาแล้วครับ
มันไม่เห็นตัวครับนี่ครับนี่ครับยุงยุง แบบเฮ้ย อะไรวะ กูโดนเตะ ตัดครับตัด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  โอเคครับตอนนี้ผมจะได้เลือกที่ใหม่เลยครับอาจจะขึ้นไม่ได้ถ้ามันขึ้นยากเกินไป เริ่มเลยครับ มันขึ้นยากมากเลยครับผมไม่เคยขึ้นเลยสักอย่างครับนี่ผมอาจจะขึ้นได้ก็ได้ครับ ผมพิ้วครับไม่ได้ผมพิ้ว คุณได้ยินไหมโอเคครับผมจะไปทางนี้นะครับ มันสูงมากเลยครับสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่มันความไวครับ การขึ้นผมนี่มันช้าจริงๆนะ โอเคครับผมอยู่ที่ช่องแคบเอเวอเรสต์แล้ว
เดี๋ยวตาจอนตาจอนครับ
โอเคครับผมอยู่ที่ช่องแคบเอเวอเรสต์แล้ว ผมอาจจะเจอแมงอย่างก็ได้ครับที่มันเป็นแมง เข้าใจไหมครับ ผมไปทางนี้นะครับมันอาจจะมีอะไรก็ได้ เสียวมากเลยครับเดี๋ยวนี้ อะไร โดนเต็งมั้ง ขี้ขำ ขณะนี้เราอาจจะแล้วก็ตายก็ได้ครับ
เอาถอยไหม
เบาเสียวผมออกไม่ได้ครับผู้ขี้ผมคำ ตัดครับตัดตัดตัด
อ่ะ
โอเคครับ ผมได้เสบขาเล็กน้อยครับขาแดงเลยเนี่ยประโยชน์เนี่ย โอเคโอเคค่อยๆลงนะครับ เราอาจจะแหวกก็ได้ครับ ผมไม่แน่อู้เลยครับเมื่อกี้ผมเก็บหยาแล้ว
เดี๋ยวคิวครับถือกล้องครับ
ครับตัดคลิปเลยครับตัดคลิปเลยตัดเลยตัดโอ้เสียงอะไรก็ไม่รู้ครับ มันดังมันจากที่ไหนก็ไม่รู้
มันอาจเป็นอาหาร
มันดังตักต่อครับมันดังตักต่อ
มันอาจเป็นอาหารได้
มันดังตักต่อครับมันน่าจะเป็นตักต่อครับ ผมกดตักต่อครับกลับดีกว่า เรามาดูที่ขาผมดีกว่าครับ แดงเป็ดนะครับเนี่ยเดี๋ยวนี้ ดาว เอาฮือ ให้ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นแบบมีเจ๋ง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 หน่อยหนึ่งครับเจ๋งหน่อยหนึ่ง นี่ครับ
ซ้ำบ้านครับ <laughs> มาที่มาที่เดียวไม่มาที่ครับ
นี่ครับ เห็นไหมครับ
เห็นครับเห็นครับ
แผลงเพชรเลยเนี่ยแผลงเพชรเลยเนี่ย
อืม
โคตรปวด เมื่อกี้เกือบหยะแล้วครับ แต่ไปให้ดูครับผมไม่หยะนานครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับที่หูหน่อยๆเนี่ยครับ เนี่ยผมเก็บหยะแล้วครับหยะตรงไหนของอาจจะเดซิมอเร่ก็ได้
ตัวนี้นะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวไปหาที่ผจญภัยอีกที่หนึ่งนะครับ
ขึ้นดูขึ้นดู
ขึ้นดูครับ
ตัดก่อน
โอเคครับ การลำดับ ที่เจอภัยเขาก็คือ เขาสังแผลครับ อึ้งแล้วหันก็แม่อึ้งแล้วก็แม่ถึงเขาเอเวอเรสต์แหม นะครับมันน่ากลัวมากเลยครับ ผมก็เจอเอนะครับ นี่ครับ ดีไนนิสเลยเหรอ
ชอบแพ้ ชอบแพ้
ว่าครับทำลายข้าวของโรงเรียนมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไปครับ go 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 จะสีแท้ข้างล่างนี้ไม่น่าไปเลยครับ เดี๋ยว โอเค ยังไงก็ต้องไปครับเพื่อท่านผู้ชม โอเค
เอาไปลงเฟซ
โอ้โอ้ นี่ครับ ที่ตั้งที่ตั้งที่ตั้ง อันนี้มันน่าจะสูงกว่าเขาเอเวอเรสต์อีกนะครับ ยุบมันจบเหอะจบเหอะ ครับไปแล้วครับไปไปไป